และมาครับผมในที่สุดตัวละครใหม่ก็เข้ามาจนได้นะ มาครับผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับในสกิลของตัวละครใหม่นะ อย่างแรกนะครับเราเนี่ยเริ่มเกมมาเราจะมีไม้คริกเก็ตอยู่ทั้งหมดคือ 3 อันนะครับ เห็นไหมทุกคน 3 อัน และ 3 อันเนี้ยมันทำอะไรได้ล่ะ อันนี้จะเป็นสกิล1นะครับ เราเนี่ยสามารถตีลูกคริกเก็ตออกไปได้ครับ ในการตีลูกคริกเก็ตแต่ละครั้งนะครับ ถ้าไปโดนฮันเนี่ยครับ ฮันจะกระเด็นถอยหลังนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ แค่ถอยหลังนะ ในโหมดนี้ยังไม่ stun นะครับ แต่การตีของเรานะครับ ยิ่งลูกลอยออกไปไกลเท่าไหร่นะครับ มันจะยิ่งเบาลงและช้าลงนะ อ่ะ อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เราสามารถกดชาร์จได้นะ ถ้าเรากดชาร์จนะครับ ยิ่งชาร์จแรงเท่าไหร่เนี่ย ถ้าฮันโดนเนี่ยครับ ยิ่งกระเด็นไกลมากขึ้นเท่านั้นเนาะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมดนี้เราสามารถเก็บลูกคริกเก็ตเห็นไหมครับ มาใช้ต่อได้นะ พอเราเก็บมาปุ๊บเนี่ยครับ มันจะเป็นไม้ให้เราแทนเนาะ อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ และมาถึงสกิลที่2นะครับ สกิลที่ 2 เห็นไหมครับ สกิลนี้เลยนะ มันจะมีปุ่มอยู่ข้างๆเห็นไหมครับ ข้างๆไม้นั่นแหละ ถ้าเรากดใช้สกิลนี้นะครับ เราจะอยู่ในโหมดเตรียมสู้ครับ และโหมดเนี้ยมันทำอะไรได้ล่ะ โหมดนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราตีลูกคริกเก็ตออกไปเนี่ย ฮันจะติด stun นะ ยิ่งชาร์จแรงเท่าไหร่ ยิ่งตีไกลเท่าไหร่นะครับ ฮันยิ่งติด stun นานขึ้นเท่านั้นเนาะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ถ้าเราอยู่ในโหมดนี้แล้วเราตีลูกคริกเก็ตนะ เราไม่สามารถเก็บมาใช้ต่อได้นะ คือตีปุ๊บเนี่ยครับ ไม้ของเราเนี่ยมันจะหายไปเลยนะ เราจะไม่สามารถเก็บมาได้เหมือนตอนแรกนะครับ ก็ต้องเลือกเอานะครับว่าจังหวะไหนควรใช้อะไรเนาะ และถ้าเราเปิดโหมดนี้ขึ้นมานะครับ เราจะอยู่ในสถานะเนี้ยเป็นระยะเวลา 20 วินะ และจะติด cooldown คือ 40 วินะครับ อ่ะ ไปดูสกิลที่ 3 กันดีกว่าครับ สกิลอื่นเนี่ยครับผมค่อนข้างมั่นใจนะ แต่สกิลที่3เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ สกิลมีอะไรบ้างล่ะ คือเราอยู่ห่างจากเพื่อน 18 เมตร แล้วเพื่อนเราเนี่ยโดนตี เราเนี่ยจะวิ่งไวขึ้น 50%เป็นระยะเวลา 10 วิ แล้วก็ cooldown 60 วิ และสกิลที่ 4 มีอะไรบ้าง สกิลที่ 4 เนี่ยเป็นสกิลที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วครับ เพราะว่าถอดช้า 20%แค่นั้นเลย <laughs> ก็อยู่แล้วแหละตัวแบบนี้มันก็ต้องถอดช้าอยู่แล้วแหละ แล้วทุกคนคิดว่าไงครับ ตัวละครเนี่ยเก่งหรือเปล่า อ่ะ อันนี้คือแบบผมคิดว่าผมน่าจะอัพไวมากๆเลยนะ ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาพิมพ์เพิ่มให้นะ อ่ะ ผมจะอธิบายแบบสรุปเลยนะ สกิลแรก อ่ะ สกิลแรกเนี่ย เราเนี่ยสามารถตีลูกคริกเก็ตออกไปได้ แต่ไม่สามารถทำให้ฮัน stun ได้ แต่เราสามารถเก็บลูกคริกเก็ตเนี่ยเอามาใช้ต่อได้ และสกิลที่ 2 คือเราเนี่ยสามารถตีลูกคริกเก็ตและทำให้ฮันเนี่ย stun ได้ แต่ไม่สามารถเก็บลูกคริกเก็ตเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ได้ สกิลที่ 3 คือเมื่อเพื่อนโดนตีเนี่ยเราจะวิ่งไวขึ้น 50% 10 วิ สกิลที่ 4 คือถอดช้า อันนี้คือสรุปง่ายๆเลยนะ ภาษาแบบบ้านๆเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ มันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะมันยังไม่เข้า test beta อันนี้คืออยู่อัลฟาอยู่นะครับ และถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะว่าตัวละครใหม่เนี่ยมันประมาณไหนเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ
可笑的是，他们根本没有风度，永远只渴望更多的臣服。
滚烫的巨浪似乎在告诫我，不要再对任何人好脸色。我需要一个新的身份，我想要回家，或许只有那个地方才能带来希望。